ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการส้นตีนนะครับ โอ้โหการไม่เพราะเลยนะ กูว่าอย่ามาดูรายการที่ไม่เพราะแบบนี้เลยดีกว่าไหม เราจะไปเล่นกันครับ
ยังไงมึงก็ไม่ลงคลิปให้มึงต้องถ่ายคลิป
เฮ้ย นะครับจะไปเล่นโหมดซ่อนหากันนะครับ โอ้ยมันนานจริง กลืนน้ำลาย
ถ้าเสร็จแล้วผมเล่นด้วยนะครับ
น่าสงสาร เสร็จแล้วเดี๋ยวให้คุณเทนมาเล่นนะคะ
มึงเป็นมึงหาไง ต่อไปมึงก็หา เพราะมามึงดูไอ้นี่
เช่
แต่ถ้ามึงดูคนที่ซ่อนอ่ะมึงจะได้ซ่อนต่อไปอ่ะ
อย่าพูดได้ป่ะเนี่ย เสียไปเจ็บโอ้ รถมาอยู่แบบนี้ได้ไง ขวายจริง
รถมันอยู่ รถมันต้องอยู่ข้างๆบ้านหลังอันนั้นเนาะ
ขอตัดคลิปไปตอน ที่ได้เล่นเลยแล้วกันนะครับ
เอาแล้วครับก็มาต่อกันนะครับ
ชนะนะครับ แล้วก็ได้ปืนไปแล้ว
คุณนายได้หานะครับผม
รู้สึกว่าเชี่ยวชาญนะครับด้วย
คุณนายถ้ามีเพชร2 อันนี่โอ้ซื้อได้เลยนะครับ
ปืน ดูปืนมันครับ ดูปืนมันครับ
คุณเอาทำบ้าอะไรเนี่ย
อยากทำเล่นๆเนี่ย ปึ๊บ
มันยังไม่เริ่มเลยนะครับใกล้เริ่มแล้วน่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1 เริ่ม
7 6 5 4 3 น้องปลาทรายมาแล้วจ้า
อันนี้มึงอัดคลิปอยู่ไง
อัดคลิปอยู่
ตอนนี้ทุกคนดูมึงได้ไหม ทุกคนที่
นี่ครับไปข้างหน้าเลยครับ
เข้า YouTube จะเจอแบบนี้ไหมที่มึงเล่นอยู่อะ
กูยังไม่ได้เอาลงไปลง YouTube
มึงถ่ายแล้วมึงจะเอาไปลง YouTube ไง
แค่จุด
ชุบแบบนี้ครับปืนนี้ผมอยากได้มานานแล้ว
เอาไปดูกันเถอะ
K47 อะ
เด็กผู้ใจนี่จะเข้า
ชักแบบเนี้ย จะมีตรงนั้นให้เลื่อนลงนะครับ
เอามือดันเข้าไปนะจากปากเขา
เนี่ยเลื่อนลงแบบ
ปาดเข้าปากมันด้วย
เลื่อนไปไวมากโอ้ย
ไปกินนมเลย
โทษนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวค่อยกินนะ
โอ้ย
มึงพิมพ์ว่าอะไรอ่ะเกมนะ
ก็เกมคลิกซิกไง
อ๋อ จำชื่อไม่ได้
อ้าวเฮ้ย
กูมีแล้วนี่หว่า
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบ ไปเพียงแค่นี้ครับ ลาก่อนครับคลิปนี้บ๊ายบาย